นี่คือไก่ป่านะครับ ไก่ป่าแท้เลย ตอนนี้มันติดผมแล้ว ผมมาอยู่วัดได้ 5-6 วันวิ่งตามเลย เพราะว่าเอาข้าวให้มัน ก็แปลกดีเหมือนกันครับ ไก่ป่าตัวนี้ ติดตามตลอดเลย มา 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 วิ่งตามไปไหนก็วิ่งตาม มา มา พาชมบรรยากาศครับ มา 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 มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มา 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 เร็ว เร็ว มา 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 อันนี้คือหน้าผานะครับ หน้าผายาวประมาณสัก 10 กิโลได้ครับ มา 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 เร็ว เร็ว กำลังหากินอยู่ มา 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 มาแล้วครับ มา มา มาแล้ว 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 มา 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 ไก่ป่าแท้แล้วนะครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เมื่อวานเดินหาย่าม หมาคาบย่ามไป ทิ้งไปไว้ที่ไหนไม่รู้ มันก็วิ่งตามเข้าไปในป่า ไม่รู้ ผมตกใจ มา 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 เร็ว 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 มา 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 เดินหาย่าม มา มา มาแล้วครับ ตามมาแล้ว มา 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 เร็ว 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 มาแล้วครับ ไม่กลัวเลย แปลก ครูบาอาจารย์หลวงปู่บอกว่าไม่เคยเห็นแบบนี้ มาอยู่ใกล้มากครับ ห่างระยะประมาณวาหนึ่ง มา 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 เร็ว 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 ไม่ไปไหนเลย ติดตาม มา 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 ไม่กลัว มา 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 พาเที่ยวชมนะครับ วัดดอยสวนตะไพ มา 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 มาแล้วครับ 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 มาแล้ว ตามมาแล้ว เร็ว เร็ว มา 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 ผมไปไหนก็ตาม มา มา เรียกมา มา มา วิ่งตามเลย ตอนเช้าก็มาขันอยู่ที่หน้ากุฏิ 2 วันแล้วครับ ที่มาขันอยู่ที่หน้ากุฏิ มา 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 ภาวนาแผ่เมตตาให้ทุกวันเลยครับ ไก่ป่าตัวนี้ หาดูได้ยากครับ ไก่ป่าแท้ มา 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 เร็ว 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 บังต้นไม้ มา มา มาใกล้ชิดมากครับ ห่างกันประมาณวาหนึ่งครับ มา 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 ปู่ครูบาอาจารย์บอกว่าไม่เคยเจอแบบนี้ มา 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 เร็ว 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 ไป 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 มา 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 เดินหาย่ามครับ หมามันคาบย่าม ผมมา ไม่รู้หายที่ไหน ไปที่ไหน ซึ่งย่ามนี้เป็นครูบามาร์ตินเอาให้นะครับ แต่ในย่ามไม่มีอะไร มีแต่ไฟฉายกับยาทา เดินมาดูมาชมนะครับ มา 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 กุฏิเล็กๆ กุฏิโบราณ มา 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 มาแล้วครับ มาแล้ว เร็ว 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 มา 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 มาแล้วครับ มาแล้ว มา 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 ชมกุฏิกันนะครับ กุฏิเล็กๆ มา มา หลวงปู่ว่ามัน เห็นมันคาบวิ่งมาทางนี้ครับ มา มา เป็นหน้าผานะครับ พาชมวันนี้ไม่เห็นวิวทิวทัศน์ครับ วันนี้หมอกลงเยอะ เพราะว่าฝนตกริน มา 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 มาแล้วครับ มาแล้ว มา มา เร็ว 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 มา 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 มาลูกมา เร็ว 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 มา มาแล้วครับ มาหาใกล้ๆ แล้ว เร็ว เร็ว มาใกล้ เร็ว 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 มา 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 ต่อครับ หาย่าม มา มา ปีนี้ไม่มีใครอยู่ พระไม่มีอยู่นะครับ ปีนี้หลวงปู่จำพรรษาแค่สององค์ครับ แต่นอกพรรษาจะมีมาประมาณสามสี่องค์ครับ ทุกปี มา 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 มาแล้วครับ มาแล้ว ตามมาแล้ว มา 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 เร็ว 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 ไปไหนไปด้วย ตอนเช้าก็มาเฝ้า 2 วันละ มา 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 ทิศทางเดินลงไปบิณฑบาตนะครับ ดอยสวรรค์ทับไฮ หลวงปู่คำปน อินตะวันโน เงียบ เดือนหนึ่งจะมีคนขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง บางคนสองคนสามคน นั้นก็ไม่มีเลย ไปหาที่ไหนเนาะ มา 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 มาแล้วครับ มา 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 หาย่ามช่วยกันเด้อ ไม่กลัวผมเลย วิ่งตามตลอดเลย ไปไหนไปกัน มา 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 เร็ว เร็ว เรียกมา มา มา นี่มาเลย มา มา เรียกให้มาก็มาเลยนะ มา มา เร็ว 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 มา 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 มาแล้ว มา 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 เร็ว เร็ว เร็ว